ได้เวลาไปหาเจ้าชายกันแล้วว้าว
อ๋อ วันนี้เราต้องแต่งตัวไปหาเจ้าชาย
เราต้องแต่งให้เหมือนตามตัวอย่างด้วยนะ ไปกันดูเลยครับ อุ้ย คอยาว
เหลือแต่ของแต่ดีๆ
ใช่ อุ้ยถ้าเราเก็บอะไรปุ๊บคอมันยาวขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นยีราฟคอยาว มันจะยาวจนถึง iPad เลย อุ้ยยาวสุดจอไปแล้วบิง หูยาวสุดเลย ยาวมาก
โห
เราไม่เคยเห็นยาวขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะ
เลือกเกรดเอ
A บวกเลย
ปี
Poppy Candy Love
เพทาม
Poppy Playtime
มันเป็นเกมที่หนูรู้จัก มันจะขายาวแขนยาว
โอ้โห ยาวขนาดนี้
เนี่ยมันจะขายาวแขนยาว
อุ้ย อุ้ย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  ขายาวมาก ยาวกว่าเจ้าชายอีกอะ โอ้ Poppy Playtime
บ้า เฮ้เฮ้เฮ้ หนูได้เก็บปี
ใช่
อ่ะนะ
อุ้ย
เอาอีกแล้ว
ใช่ กลายเป็นมือใหญ่อีกแล้ว
ทำไมหนู
หรือว่ามันไม่มีเกมให้เล่นแล้ว หรือว่ามันหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวดูอีกอันหนึ่งนะ
ได้ไงพ่อ
ดูอีกอันหนึ่งว่ามันหมดหรือยัง ระวังระวังโดนทุบ แต่ว่าตอนนี้เรา
เราต้องทำแขนใหญ่
ใช่เราต้องทำมือใหญ่ มือใหญ่ที่สุด มือใหญ่ที่สุด กระโดดข้ามไปบิง มาแล้ว คนมือใหญ่ คนมือใหญ่แห่งเกมนี้มาแล้วครับ เราจะใช้มือนี้แหละ ตีเจ้าชายเลย ดูสิ ใหญ่กว่าหัวเจ้าชายอีก เจ็บเลยเหรอ เพราะว่ามือมันใหญ่ใช่ไหม ก็เลยตีเจ้าชาย เจ้าชายร้องไห้เลย อุ้ยแต่เขาไม่มีด่านให้เราเล่นแล้วอ่ะ
มี
เนี่ย อันนี้ก็เก็บคอยาวอีกแล้ว
อีกแล้ว
มันไม่มีด่านให้เราเล่นแล้วแน่เลยบิง
จริงเหรอ
สงสัยด่านจะหมด เดี๋ยวลองอีก2อันเนาะ100 ถึง 70สิด่านหมดยัง แสดงว่าด่านมีแค่70มีไม่ถึง100
จริงด้วย
เนี่ยด่านคอยาวอีกแล้ว
แล้วเกรดอะไรมาดูกัน
เอ
เกรดเอบวกบวก ทำได้ไหมอะ
ดูซิมีด่านให้เล่นอีกไหม
A บวกทำได้ไหมล่ะ
เนี่ยไม่มีให้เล่น้แล้ว
อีกแล ว
อันนี้ด่านยกน้ำหนักให้กล้ามใหญ่
โห กำใหญ่จนเสื้อแตกแล้วเนี่ย
โหใหญ่มาก ใช่ โหบิงเดินอย่างเดียวเลย กล้ามใหญ่จนแบบใหญ่เท่า iPad เลย โอ้โห
หนึ่ง เกรด100 A บวกบวก
มา ดูสิจะมีไอเกมแต่งตัวให้เราเล่นอีกไหม หรือว่ามีแต่เก็บ
พ่อ ทำเอง
กล้ามใหญ่กล้ามยาว แขนใหญ่แขนยาวแค่เนี้ยเนาะ มันมีแต่แบบกล้ามใหญ่กล้ามยาว
เย้
อ้าว มาแล้วเหรอ เกมแต่งตัวมาแล้ว โอ้อันนี้ง่ายจังถึงแล้ว ชนะด้วย ของเขาอ้วนเลย
ใช่
ของเขาแต่งผิดไงถ้าใค่รแต่งผิด
ไม่ใช ของเขาแต่งถูก ของเขาตัดบัวอ้วน
อ๋อลำตัวอ้วน
เนี่ย
มันมีลำตัวอ้วนเหรอ
ของเขาปรับ ใช่
ตาพ่อแล้วไง ต่อไปตาพ่อ พ่อได้เป็นนางฟ้า นางฟ้านางสวรรค์พ่อแต่งถูก ใส่อันนี้ แล้วก็ใส่อันนี้ กรรไกรไม่ต้องเอา ช่วยเหลือเด็กไหมไม่ต้องช่วย แต่ว่าเราต้องเก็บอันนี้ แล้วเราก็ต้องเอาชุด
พ่อ
ใช่พ่อชนะ นี่เราต้องใส่หมวก แล้วเราก็ต้องเลือกผิวขาว แล้วเราก็ต้องเก็บตังค์ แค่นี้
พ่อไม่ได้100สักที
ได้
ไม่ได้
อ้าว หัวพ่อโตไม่ได้จริงๆด้วย
เนี่ย
แต่พ่อก็ยังชนะอยู่ เห็นไหมล่ะ
แต่พ่อไม่ได้100
เดี๋ยวต่อไปพ่อเอา
เห็นไหม
พ่อเคยได้ละครั้งหนึ่ง
ไม่ก็หนูช่วยอ่ะ
ใช่ไง ก็หนูช่วยไง
ก็ใช่
เฮ้ย ด่านต่อไปมันมีอะไรอ่ะ
ฮีโร่ ใครจะได้100
ปึ้ง ปึ้ง
พ่อเห็นไหมใครได้100
อ้าว ได้หรือเปล่า
พ่อเห็นไหมใครได้ 100ได้สิ
อาจจะไม่ได้นะ
ดูสิอันไหนผิดเห็นไหม
มาเดี๋ยวพ่อ
ใครได้100คะ
น้องบิงค่ะ แต่ว่าพ่อก็ทำได้ค่ะ
หนูได้เกรด A บวกบวก
พ่อก็ทำ100 ได้นะ
หนูก็ได้เกรด A บวกบวกนะตอนนั้น
จริงเหรอ
หนูได้
พ่อได้เล่นแมปใหม่ เขาให้แต่งตัวเป็นถ่ายรูป แต่งตัวไปถ่ายรูป ถ้าเราอยากไปถ่ายรูปเราก็ต้องเลือกสีผมนี้ แล้วก็เลือกอันนี้ แล้วก็เลือกอันนี้ แล้วก็ใส่สีส้ม แล้วก็เก็บตังค์เยอะๆ เพื่อที่เราจะได้ไปถ่ายรูป แล้วก็ใส่สีเหลือง สีส้ม นี่เห็นไหม อย่างสวยอะ ถ้าเราไปถ่ายรูปอะ อันนี้ไม่ต้องเอา แต่เราต้องพับปาก
พ่อจะว่าอันนี้ถ่ายรูปมันไม่สวยนะหนูไม่ชอบอ่ะหนูไม่อยากเอารูปอ่ะ
อ้าวหนูค่อยดูว่ามันสวย
ก็ใช่ไงมันก็ได้อยู่แล้ว
ได้ถ่ายรูปแล้วทุกคน นี่ ได้ถ่ายรูปกับเจ้าชายแล้ว อ๋อ ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ต้องแต่งงาน บิง วันแต่งงานบิงเป็นคนแต่งนะ
ทำไม
ก็บิงจะได้แต่งสวยไง
อะไรแต่งอะไร
เป็นนางเงือกมาอีกแล้ว เอาละครับน้องบิงต้องแต่งนางเงือก ระวังนะระวังโดนไกล งู พ่อหลอก
งูอะไร
พ่อหลอกอุ้ยหมาน้ำเอางูไหม ไม่ใช่นางเงือกต้องเอาปลาลูกอุ้ยดูฝั่งนั้นดิฝั่งนั้นกลายเป็นงู
หลุกนะลูก
จริงไหมลูก เก็บตังค์ด้วยลูก เราต้องชนะแน่ๆเลยลูกเพราะว่าเราเป็นนางเงือกส่วนคงนู้นน่ะเขาแต่งตัวผิดเป็นงู
อุ้ย
แล้วดูหัวเขาสิหัวเขาเป็นหัวงู
เห็นไหมใครได้100
เจ้าขา ต่อไปต้องเป็นปลาแน่เลยเราได้ไข่แล้วนะ ไข่ปลา
คลิกคลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิก
ได้แล้วได้แล้วทุกคนมาลุ้นกันว่าได้ไข่อะไร
คลิก คลิก
มาครับไข่อะไรนะ
ปลานีโม่หรือเปล่า
น่าจะใช่ไม่ใช่ต้องเป็นสีขาว ปลาตัวนี้ต้องเป็นสีขาว
ปลาตาย
ปลาวาฬ หรือว่าปลาฉลาม ถึงแล้วครับเรามาลุ้นกันครับได้ปลาอะไรครับ
หนูคิดว่าปลานีโม่เฮ้ยเต่าเหมือนเดิ
โอ้ได้เต่าอีกครั้งหนึ่ง ใช่
ม
มีเต่าสองตัวเป็นเพื่อนกันแล้ว โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือคลิปแต่งตัว น่ารักมากสนุกเหมือนกันใน EP 3 ก็
ทำไม EP นี้น้อยจัง
EP เนี้ยเราได้เป็นอะไรหลายอย่างเลยไงงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจ
ถามว่า ติดตามใจ
ให้ช่องบิงบายด้วยนะบ๊ายบายบ๊ายบายนางเงือกบ๊ายบายเต่า
ชอบลิงไปด้วยนะ